นี่คือแมวที่แข็งแกร่งที่สุดมี damage ที่เยอะที่สุด เจ้าแมวตัวนี้มีชื่อว่า ลาสวอส ถือกำเนิดขึ้นเมื่อโลกใกล้พินาศถูกห่อหุ้มไปด้วยความมืด มีกรงเล็บที่จะปิดชีวิตฮีโร่ทำลายให้ไม่เหลือซากแม้แต่เล็กน้อย ลาสวอส ร่างหนึ่งก็จะแบบตะมุตะมินะ มีทรงผมหัวสิงโตแล้วก็มีเขามีมือลอยได้ ที่มือก็จะมีลูกตา มูลหลอดหรือเปล่าวะเนี่ยสำหรับ skill เนี่ยคือเยอะมาก เสริมแกร่ง survive ตีป่าเถื่อน มีเสริมแกร่งกับตีป่าเถื่อนเงี้ย พอเลือดมันน้อยใช่ไหม damage มันก็เยอะขึ้น แล้วก็ตีป่าเถื่อนอีก โอ้โห บอกเลย damage แบบ 300,000 ขึ้นแน่นอน ตัวนี้จะไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน warp ไม่โดนสาบตี area เกิดมาเพื่อตีตัวเนี้ย พอเปลี่ยนร่างปุ๊บ นะ อันนี้ก็จะมีลำตัวแล้วก็แบบ ตัวอะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ชาร์จพลังแล้วก็ยิงตูม skill เหมือนกับร่างหนึ่งพอเปลี่ยนร่างนะพอเป็นร่าง3นะ เสริมแกร่ง survive ตีป่าเถื่อน ไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน surge ไม่โดน warp ไม่โดนสาบ ไม่โดนพิษ ตี area buff โจมตีแล้วก็เร่งความเร็วฟื้นฟู2 skill สุดท้ายเนี้ยเป็น talent ที่ผม up มาเว้ย อันนี้ร่าง3นะ เป็นร่างทมิฬนะตรงนี้เป็นปากปากใหญ่มาก ตัวที่มี damage เยอะสุดเนี่ยจะเป็นแมสด็อกเตอร์แล้วก็เฮลาคิส2ตัวนี้จะ damage เยอะสุดก็จริง แต่ว่าแมสด็อกเตอร์กับเฮลาคิสเนี่ยมันจะมีเป้าหมายเฉพาะเว้ย ส่วน ลาสวอส เนี่ยมันจะตีได้ทุกเป้าหมาย 150,000แต่ถ้าเกิดว่าเลือด ลาสวอส เนี่ยเหลือ 30% นะ มันจะเพิ่ม damage 50%แล้วถ้าเกิดว่าตีติดป่าเถื่อนเนี่ย damage ก็จะคูณ 2 อีก ซึ่ง ลาสวอส ตอนนี้ของผมเนี่ยเลเวล 50 ไปแล้ว เลือดจะอยู่ที่ 180,000 damage 240,000อ่ะ damage เยอะขึ้น 50% ก็ 120,000เนาะปึ๊บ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  120,000แล้วถ้าเกิดว่าตีติดป่าเถื่อนเนี้ยคูณ 2 เข้าไป 720,000จริงหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าผมคิดผิดถ้าเกิดว่าผมคิดผิดเนี่ย สามารถคอมเมนต์แก้ได้ที่ใต้คลิปนะ ตัวนี้จะมี talent เลยคือลด cooldown ปกติ cooldown ก็น้อยอยู่แล้วนะ ประมาณแบบ 70 วิ มีมือสังหารยักษ์ วิ่งเร็ว buff ป้องกัน buff โจมตี ผนึกแท่นบูชาอากุ ด่านนี้จะเจอบันบันเลลิก รอบนี้ผมจะใส่บาล็อกแล้วก็ลาสวอสมานะ มาดูกันว่า 2 ตัวนี้เนี่ย ใครจะตีแรงกว่านะ มาเลยลาสวอสนะ ถ้าเทียบ stat เนี่ยบาล็อกเนี่ยจะตีเบากว่า แต่ว่าลาสวอสเนี่ยมันจะตีแรงกว่า แต่ว่าตีช้าช้ามาก ได้ตีไหมเนี่ย แทบไม่ได้ตีเลยบันบันจังหวะนี้นะ โดน freeze ไปดี แล้วก็ส่งเจลิลินมาแล้วเรียบร้อยนะลาสวอตแบงเข้าตำรา damage เยอะแล้วยังไงไม่ได้ตี damage มึงก็คือศูนย์นะ ลาสวอสแม่งช่างไร้ประโยชน์เหลือเกินอาจจะเป็นเพราะว่าแบบจัดตัวรับตีนมาน้อยไปเว้ยแต่ว่าลาสวอสนั้น cooldown สั้นเว้ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะขอแค่ได้ตีทีเดียวสักทีหนึ่งชาร์จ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 พลังชาร์จพลังชาร์จพลังสิเฮ้ยชาร์จพลังแล้วยิงไปตูมหนึ่งทีนะเป็นไงเราบันบันถึงกับกระเด็นนะบันบันจังหวะนี้นะโดนแก้ทางด้วยเมดูซ่าแล้วก็คู่หูคู่หาไปเรียบร้อยนะสองตัวโคตร OP damage ถล่มทลายมากมายมหาศาลลาสวอสแล้วก็บาล็อกนะมีสองตัวนี้อยู่ในทีมบอกเลยศัตรูไม่เหลือซากนะแล้วจบลงด้วยชัยชนะอย่างรวดเร็วดูด่านมาผิดอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยด่านนี้เหมือนว่าจะเจอซอมบี้นะแต่ว่าผมจัดทีมมาแบบสำหรับตบตัวอากัวไปเลยอิสนักเต้นนะมาเจาะโล่มาดูสิว่าจะเจอบอสอะไรเจอแป่นแป่นแล้วก็หมามุดดินโอเคใจเย็นๆปึ๊บแมวกระดองไปแล้วก็บาล็อกไปฟาดโผล่มาเด้ โผล่ขึ้นมาโอ้โหมันโผล่แล้วมันก็มุดดินน่ะไม่มีตัวฟิตหมาซอมบี้ซะด้วยบาล็อกเอาเร็วฉันหวังในตัวแกเร็วๆ โอ้เย่เคลียร์ช้างไม่ได้เรียบร้อยนะปล่อยลาสวอตมาเลยมาถึงแม้ว่าจะจัดทีมมาผิดแล้วยังไงนะรอปล่อยนีโอไปถึงรอบโอ้ my god ยิงหมาไม่โดนแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์ไปได้คือผมหาด่านพวกนี้ไม่เจอในเว็บอะแต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นแบบไม่รู้อะไรผมก็ไปแบบเนี้ยแต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นทีมครอบคลุมไงมันก็เลยแบบไปได้จนสุดแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ทีมครอบคลุมไม่เจอผมหาไม่เจอโอ้งานงอกไม่เป็นไรลาสวอตไปเลยมั่นใจในลาสวอตสิทุกคนไม่โดนเซิร์กไว้มาแล้ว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 แมวกระดองไปรับตีนก่อนเมดูซ่าไปเพื่ออะไรไม่เจอตัว relic เลยเจอแต่ตัวอากุงานงอกของแท้นะลาสวอตของผมจังหวะนี้นั้นชาร์จพลังนานเหลือเกินไม่ทันได้ตีเลยชาร์จพลังแล้วตู้มไปหนึ่งทีนะไม่มีใครตายตีป่าเถื่อนก็ไม่ติดนะลาสวอตเอาเร็ว damage เยอะขึ้นแล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดว่าตีตาม เลือดเป็นแสนก็ตายได้นะงานงอกของแท้นะงอกจริงๆแล้วไม่ไหวแล้วแมวกระดองอาจจะไม่มีประโยชน์รอบนี้คงจะตัวแตกตายแมวกระดองไปไม่ต้องส่งเลยเมดูซ่าเนี่ยส่งไปก็เท่านั้นตายฟรีนะแมวคู่หูคู่หาแม่งก็ไม่จำเป็นละเรียบร้อยแล้วแม่งแมวสลามอย่างเถื่อนนะตบทีเดียวแม่งหายยกแถบนะโอ้ไอหมาจิ้งจอกตัวนี้นี่เองแกมันช่างเนียนเหลือเกินนะตีเซิร์กอยู่ด้านหลังแมวกระดองไปตามไปด้วยลาสวอนะลาสวอเนี่ยตีแรงก็จริงแต่ว่ามีข้อเสียใหญ่เลยคือกว่าจะตีแต่ละรอบเนี่ยคือนานมากนานมากจริงๆเอาเร็วตูมตลาดปลาแห้ง เจอตัว relic แล้วก็เพนกวินอากุโอเค ปั๊บปั๊บปั๊บใจเย็นๆแคนไปหาตังก่อนเฮเฮเฮ เฮดิสมาเรียบร้อยนะคู่หูคู่หาไปแมวสลามไปเมดูซ่าไปโอเคแคนไปเป่าตุงหนึ่งทีพยายามหาตังนีโอไปหนึ่งรอบแมวกระดองไปสลามไปสวยพยายามเน้นแคนก่อนตอนนี้ต้องหาตังค์นะลาสวอตมาโอเค บาล็อกไปเอาแหละมันต้องชนะสิแคนแคนไปบาล็อกจังหวะนี้นะ damage เยอะขึ้นหรือยัง damage ไม่รู้เยอะขึ้นหรือยังนะแต่ว่าจังหวะนี้นะลาสวอตชาร์จพลังละตูมไปหนึ่งทีนะเพนกวินถึงกับกลับสวรรค์เลยนีโอไปหนึ่งรอบนะลาสวอตเอาเร็วแล้วเรียบร้อยนะลาสวอตแม่งตายง่ายเหลือเกินนะแล้วตีป่าเถื่อนก็ไม่ค่อยติดด้วยจบกัน damage ในฝัน damage 700,000ของผมไม่ค่อยออกเลยบาล็อกมาเจอเพนกวินตอนนี้นะลุมประชาทันอยู่หน้าบ้านผมจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าแคนแคนจังหวะนี้ไม่รอดนะ เป๋าตุงหนึ่งทีใจเย็นๆเป๋าตุงเพิ่มอีกหนึ่งที แมวกระดองแคนแคนโอเคฟาดไปหนึ่งทีได้ตังมาเรียบร้อย เจลิลินมาใจเย็นๆต้องรีบเคลียร์เพนกวินให้เร็วที่สุดแคนแคนไปนีโอไปหนึ่งรอบโอเค ยังเฮดิสมาอ่ะตอนนี้มีคนแทงให้แล้วแมวกระดองไปแคนแคนไปแล้วใจเย็นๆแมวสลามไปสวยรอบนี้บอกเลยว่าสวยมากนะโคนอสมาโคนอสเนี่ยวิ่งเร็วนะเว้ยเพราะว่าผมเนี่ยอัพ talent วิ่งเร็วมาเหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่ว่าจริงๆแล้วมีประโยชน์นะพอแบบมีคนแทงให้แล้วใช่ไหมก็ปล่อยโคนอสมาตอนหลังเว้ยมันก็จะพุ่งไปทับหน้าไปฟีดให้อย่างรวดเร็วเลยแล้วเรียบร้อยนะโคนอสตัวอวยอวยคมๆยังไม่ทันจบก็ตัวแตกไปเรียบร้อยนะนีโอไปหนึ่งรอบโอ้ my god เจลิลินก็ตายไปแล้วจะไม่ไหวเหรอวะเนี่ยไม่มีตัวปราบอากุโอ้โหเพนกวินแม่งเถื่อนจริงว่ะสองรอบแล้วนะแคนแคนไปเซิร์กไงมันตีเซิร์กแมวผมเลยแบบสู้ไม่ไหวนะลาส ซาโตรุตัวนี้จะ slow แล้วก็ knockback อากุที่สำคัญไม่โดนเซิร์กเว้ยโอเคเอาแมวรถไฟกับแคนแคนมาช่วยหาตังบาหลอกไป ตบมันไป นีโอไปหนึ่งรอบจะไม่ <laughs> เดี๋ยวประมาทเกินให้เพนกวินมาอยู่หน้าบ้านเลยมันจะแพ้หลายรอบเกินไปแล้วนะ แมวกระดองไป แคนแคนโอเค แมวรถไฟปุ้งไปหนึ่งทีไม่ได้ตังแคนแคนตบปิด job ไปนะได้ตังมาหรือเปล่าน่าจะได้อยู่เจลิลินมาโอเคเอาเร็วครับเจ๊สวยมากครับเจ๊แมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งทีนะแมวกระดองก็พุ่งไปอีกหนึ่งทีนะ เจลิลินแตกไปเรียบร้อยนะบ้าบอสิ้นดี เฮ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 ดิสมาไม่นะแม่งเอ้ยฝั่งมันแบบมีนกซอมบี้ไงแล้วก็มีแบบเพนกวินตัวเถื่อนอีก นีโอไปหนึ่งรอบโอเคสวยรอรอรอแมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งทีไม่มีใครตายเลยเหรอวะเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรเพนกวินแม่งโหมกระหน่ำมารัวๆแล้วนะไม่ไหวแล้วนกแม่งก็พุ่งมารัวๆตีพิษด้วยนะเนี่ยนกตัวเนี้ยแมวรถไฟพุ่ง <laughs> โดน slow แมวรถไฟโดน slow ไปถึงกับเสียอาการเลยนะโอเค บาล็อกมาไม่กล้าปล่อยลาสวอตปล่อยไปนะบอกเลยแพ้แน่นอนหรือเปล่านะหรือว่าไม่แพ้เอาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาลองดูลองดูมันปล่อยตัวอื่นไม่ได้แล้วลาสวอตเอาเร็วช้าแล้วปล่อยป้าเถื่อนไปแน่โอ้โห ไม่รู้ว่าปล่อยครั้งแรกหรือเปล่านะแต่ว่าผมแบบเพิ่งสังเกตเห็นป่าเถื่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วลาสวอตก็ตัวแตกตายไปบ้าบอสิ้นดีนี่มันจะบางไปไหมเนี่ยเลือด100,000จริงหรือเปล่าวะแล้วตอนนี้ไม่มีอูเบอร์คอยรับตีเลยเฮดิสมาเรียบร้อยนะแคนไปแมวรถไฟไปไม่นะไม่นะบ้านผมอดทนไว้สู้เขาสู้เขาเร็วๆนี้เอาไปหนึ่งรอบไปลาสวอตมานะฉันมั่นใจในตัวแกช้าแล้วปล่อยพลังไปไม่ติดป่าเถื่อนแล้วเรียบร้อยนะเกียร์ปีศาจหัวเลลิกไปได้แม่งป้อมเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ20,000เกือบแพ้แล้วเชียวหน่วย10ร้อยพันหมื่นใช่ ได้มา290,000นกเงือกมาแล้วนกเงือกตัวนี้เป็นตัวที่แบบ barrier หนามากเว้ยผมก็เลยต้องใส่แมวเป็ดเคมาเว้ยโดยการทำสัตว์สาบานทำให้ตัวนี้นั้นจะสามารถเจาะโล่ได้เรียบร้อยนะไม่ใช่เจาะโล่มันคือเจาะ barrier ไม่นะไม่นะ <laughs> เกือบแตกแล้วโอ้ลาสวอตมาเลยแล้วก็บาล็อกมาโอเคอ้าวโอ้ยอย่างแรงอะดอกเดียวเท่านั้นนกเงือกถึงกับแตกเลย
อาให้อาให้นุชมึงตายแน่
เอาเรียบร้อย <laughs> ไปเดี๋ยวจริงๆอ่ะคือ barrier หนานะเว้ยถ้าเกิดว่า damage เนี่ยไม่มากกว่า barrier จะไม่แตกเลยถ้าเกิดว่าไม่มี skill เจาะโล่นะแปลว่า damage ของลาสวอตเนี่ย เยอะกว่า barrier ของนกเงือก damage แม่ง 2-3 แสนอยู่อ่ะนีโอไปหนึ่งรอบนะปล่อยบาล็อกไปก่อนที่บ้านผมจะแตกนะแมวรถไฟพุ่งไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะชอบเกมนี้ติดป่าเถื่อนด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ